อ่ะใจเย็นนะคะทุกคนวันนี้จะพยายามเอาไมค์ให้ใกล้ปากมากที่สุดเพื่อที่จะให้เสียงดังฟังชัด
อืม อืม
อ่ะทุกคนลองเช็ค device ตัวเองซิว่าเสียงอะโอเคไหม
อืมบอมว่าเสียงโอเคไหมเพราะโอเคบอมโอเคหน่อย โอเคไหมบอมบอมบอกเสียงโอเค
อ่ะเสียงโอเคแล้วนะคะ
อ่า อ่าอ่าก็เรายังคงอยู่เยอรมนีนะครับแต่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าเนี่ยระหว่างที่ตอนนี้เราเห็นเรื่องข้อพิพาทไทยกัมพูชานู่นนี่นั่นเมื่อวานนี้พาคุณแขกขับรถจากเยอรมันเข้าไปในฝรั่งเศส
ไปสตราสบัวร์
ไปสตราสบูร์กแล้วก็กลับมาในเยอรมันอีกโดยที่ มันไม่มีเส้นแบ่งอย่างชัดเจนไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยเนอะเราโอเคเราเห็นซากอารยธรรมของยุคที่เมื่อก่อนนี้นี่เขายังไม่เปิดพรมแดนกันนะยังมีเป็น
อืม checkpoint
checkpoint อยู่
แล้วก็เหมือนด่านสะเดาบ้านเรา
เออ
<laughs> หน้าตาแบบด่านสะเดา
เออ
<laughs> ที่จะข้ามไปมาเลเซีย
ใช่ที่เป็นแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ทิ้งร้างหมดแล้ว
แต่ เอ้พี่เก๋มีรูปนี่
ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ที่เป็น
เอ้พี่เก๋ถ่ายนะคำว่าฟรานซ์เล็กๆอ่ะ
ใช่ อ๋อพี่ ไม่ถ่ายว่าไฟล์อะไรเดี๋ยวส่งให้บอมไว้ดูอืม
เออเออ ว่า สัญลักษณ์ของพรมแดนมันมีแค่นี้เอง
เออใช่มันไม่ต้องทำอะไรวุ่นวายมากมายแล้วก็ อันนี้ยังเป็นเชงเก้นอยู่ด้วยกันโอเคเข้าถ้าเข้าสวิสมันอาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดเข้าเนี่ยเดี๋ยวส่งให้บอมดูเนี่ยมันจะมีสองรูปนะให้บอมนะพี่ส่งไปให้ดู นะอ่า อ่าอันนึงจะเป็นพรมแดนก็อันหนึ่งจะเห็นเลยว่าเออ เวลาคุณขับรถจากเยอรมันเข้าฝรั่งเศสเนี่ย เวลาเขาพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันอ่ะ
อืม
มันแค่เส้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันไม่ต้องคิดอะไรกันมากแล้วล่ะแล้วที่เราเห็นคืออะไรรู้ไหม เราเนี่ยนะไปแวะ คาฟูริมชายแดนซึ่งคน่เยอรมันก็ขับมาซื้อของคาฟู
ใช
แบบ
คือคาฟูตรงนั้นน่ะมันเป็น middle of nowhere นะคะ middle of nowhere ก็หมายความว่า
อืม
คือถ้าถ่ายรูปข้างๆคาฟูเนี่ยแล้วโพสต์แล้วไม่บอกว่าที่ไหนอะแขกนึกว่าถ่ายอยู่ดอยสะเก็ดอะ
เออมันมีแต่ต้นหญ้า
เพราะว่ามันมีแต่ ทุ่งนาแล้วก็ภูเขาแล้วก็มีคาฟูโผล่ขึ้นมาตรงนั้นตรงเส้นกึ่งกลางระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมันพอดี
อืม อืม
ซึ่งคนเหมือนที่พี่เก๋พูดเลยมันจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีทั้งฝรั่งเศสและเยอรมันแล้วของที่ขายก็มีความก้ำกึ่งระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมัน
ใช่แล้วพนักงานตัวนั้นเนี่ยก็พูดได้ทั้งเยอรมันทั้งฝรั่งเศส
คนที่อยู่แถบเนี้ยโดยมากก็พูดฝรั่งเศสเยอรมันภาษาอังกฤษสามภาษากันเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม ใช่เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยนี่คือจุด
อันนี้คือจุดผ่านแดนนะคะจากเยอรมันไปฝรั่งเศส
ครับ
แล้วสิ่งที่แขกอะ ตระหนักรู้ว่าเราข้ามประเทศแล้วคือเตือนจาก AIS ว่าอ่ะคุณโรมมิ่งของฝรั่งเศสมาหรือยังถ้าคุณยังไม่ได้โรมมิ่งคุณไปลงทะเบียนได้ที่นี่ที่นี่welcome
อืม อ๋อ
to France อะไรอย่างเงี้ยพี่เกดตลกดีเพราะว่าแขกอะทำโรมมิ่งมา เป็นเยอรมันใช่ไหมเนี่ย
อ๋อแต่มันใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่ามันขึ้นอัตโนมัติใช่ป่ะมันก็เนี่ย
อ่า
ยินดีต้อนรับสู่ฝรั่งเศส
อ่า
<laughs> ก็แบบเอ้าถึงฝรั่งเศสแล้วเหรอ
และแต่ที่มันแตกต่างคืออย่างเดียวคือรู้ไหมป้ายถนน
อืม
คือเวลาคุณวิ่งบน ทางด่วนของเยอรมนีเนี่ยทางออกมันเขียนว่าอะไรนะ Ausgang Ausgang อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าพอคุณเข้าไปในเยอรมันปุ๊บเอ้ยฝรั่งเศสปุ๊บมันกลายเป็นซอตี
ใช่ ค่ะ
<laughs> เออคือคิดดูว่าขนาดถนนยังพัฒนาร่วมกันเลยอะ
ดังนั้นน่ะ ให้คนไทยทุกคนนะคะจินตนาการว่าอยากเป็นแบบ EU หรืออยากเป็นแบบพม่า
อืม
อืม หรืออยากเป็นแบบอินโดนีเซียกับติมอร์สมัยก่อน
อืม
อ่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคิดได้เองเลือกได้เองนะ
ครับ
ว่า
และ
เวลาที่ยุให้กองทัพยุให้รัฐบาลแบบจะไม่เสียแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวตารางมิลลิเมตรเดียวอย่าให้มันมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเราอ่ะขอให้ทุกคนน่ะ นั่งลงทำจิตใจให้สงบ แล้วหลับตานะหลับตาแล้วจินตนาการนึกภาพแบบ visualize ภาพว่า
อืม
เราอยากให้อาเซียนเราเป็นแบบ EU หรืออยากให้อาเซียนเราเป็นแบบฉนวนกาซา
อืม
อยากให้อาเซียนเราเป็นแบบปาเลสไตน์อิสราเอลอยากให้อาเซียนเราเป็นแบบยูเครนรัสเซียอยากได้แบบไหนอยากได้แบบไหนลองถามตัวเองแล้วอ่ะอู้แน่นอนไม่มีใครอยากให้ประเทศไทยกลายเป็นฉนวนกาซาไม่อยากให้มีประเทศไทยเราเป็นรบกันระหว่างชนกลุ่มน้อยแบบเมียนมาไม่อยากให้เราเป็นแบบยิวปาเลสไตน์
อืม
เออถ้าไม่อยากอ่ะอยากเป็นแบบ EU อ่ะก็ต้องประพฤติตนเยี่ยงชาว EU
อืม
ประพฤติตนเยี่ยงชาว EU ก็คือโอเคเขตแดนมันเป็น artifact artifact แปลว่าเป็นประดิษฐกรรม
สิ่งสมมุติเออ
artifact นะคะ artificial อะ
artificial อืม
artificial artifact แปลว่าประดิษฐกรรมเพราะฉะนั้นรัฐชาติเส้นพรมแดนของรัฐชาติมันก็เป็นประดิษฐกรรมทางสังคมการเมืองที่ เป็นผลผลิตของยุคหนึ่ง
อืม
มันมีความจำเป็นในยุคนั้นเราไม่ได้บอกว่าไม่ดีหรือไม่จำเป็นนะคะมันมีความจำเป็นในยุคสมัยของมันแล้วพอรัฐชาติเส้นพรมแดนระหว่างชาติเรื่อยมาจนกระทั่ง
อืม
ประเทศที่ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษฝรั่งเศสอ่ะก็รับเอา concept นั้นมาด้วยเพราะมีความจำเป็นที่จะต้องต่อสู้เพื่อประกาศเอกราชใช่ไหมคะ
อืม
ทศวรรษที่ 1930 1940 1950 ประเทศที่เป็นอาณานิคมของมหาอำนาจหรือเจ้าอาณานิคมในยุคนั้นต้องการ
ประกาศ
ประกาศ
ศักดาเออของ
Independent ประกาศเอกราชประกาศว่าฉันไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครแล้วนะ
ของ อืม อืม
ก็จะต้องมาตกลงกันเรื่องพรมแดนและเส้นเขตแดนซึ่งถ้าย้อนกลับไปฟังคลิปของอาจารย์วาสนาวงศ์สุรัตน์เราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นมรดกของอาณานิคม
อืม
แต่มันไม่ได้ผิดนะ การที่มาเลเซียไทยบริติชมาลายาอินโดนีเซียอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งไทยเมียนมาลาวอินโดจีนทั้งหมดอ่ะต้องพยายามมาขีดเส้นเขตแดนว่าตรงไหนของฉันตรงไหนของเธอ แล้วผสมผสานกับการเมืองภายในเช่นสมัยจอมพลปพิบูลสงครามหรือคณะราษฎรเนี่ยพี่เก๋เขาอะพยายามจะสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองด้วยการบอกว่า ก่อนก่อนก่อนหน้านั้นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชอะ ทำให้เสียดินแดนทำให้เราเสียดินแดน
อืม อืม
แล้วพอเปลี่ยนเป็นยุคคณะราษฎรอะเราจะเอาดินแดนของเรากลับคืนมา
อืม
มันจึงมีการหล่อหลอมวาทกรรมของหลวงวิจิตรวาทการหรือขวานทองของไทยจะไม่ยอมสูญเสียไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว คือไอ้วาทกรรมอันเนี้ยมันรับใช้เจตจำนงของคณะราษฎรที่ต้องการ discredit รัฐสมบูรณาญาสิทธิราชว่าอยู่ทำให้เราเสียดินแดนฉันซึ่งเป็นคณะราษฎรเนี่ยฉันจะไปเอาดินแดนของเดิมๆของเราคืนมาหมดเลย
อืม
ก็เลยไปเอาเชียงตุงกลับมาไปเอาพัตบองเขมราชคืนมาไปเอาไอ้ปริตกาลันตันตรังกานูกลับคืนมาแล้วก็มาประกาศเป็นแบบประเทศไทยอันยิ่งใหญ่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืมฉันทำได้
พอเป็นคณะราษฎรแล้วเราทำได้คือมันเป็นความฟังก์ชันของยุคสมัยหนึ่ง
ณช่วงเวลาหนึ่ง
ณช่วงเวลาหนึ่งแล้วณช่วงเวลาของการประกาศเอกราชณช่วงเวลาของการสถาปนาระบอบประชาธิปไตย การสถาปนาอำนาจของประชาชนมันจบลงแล้วตอนนี้เรามีรัฐชาติของเราสมบูรณ์เรียบร้อยมั่นคงแล้วอะ
อืม
มันถึงเวลาที่เราควรจะต้องปล่อยวางเรื่องนั้นได้แล้ว
ใช่ ซึ่งอันนี้มันเป็นยุคของยุคประมาณปี2500ก่อนปี 2500สืบเนื่องกันมา
อืม
แต่ว่าพอหลังยุคสงครามเย็นเราเห็นนะครับว่าทุกประเทศในโลกเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของ
ก็เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าแล้ว
ใช่ทุกคนเปลี่ยนสถานการณ์มันถึงนำมาซึ่งการลงนามในสนธิสัญญาของ EU เอาเบื้องต้นใน EU เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการเบลอเส้นแบ่งประเทศได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
ใครมาเที่ยวยุโรปในยุคปีสัก 1970 1980 คุณจะต้องเผชิญกับปัญหาที่คุณจะต้องขอวีซ่าทุกประเทศที่ต้องเดินทางข้ามไปข้ามมา แต่ว่า EU มองว่าในเมื่อเนี่ยพรมแดนระหว่างสวิสเยอรมันอะไรเหล่านี้เนี่ยก็ใช้ภาษาเดียวกัน
อืม
คนก็พูดภาษาใกล้เคียงกันก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจต่อเนื่องกันทำไมเราต้องแบ่งเส้นทำไมจะต้องเอารถ คนต้องลงจากรถมาปั๊มพาสปอร์ตเดินข้ามไปข้ามมาทลายทุกอย่างทิ้งทุกอย่างค่อยๆใช้เวลา <coughs> ก่อนที่จะเกิดเป็นเรียกว่าที่ตอนนี้คนในยุโรปเนี่ยใช้แบงก์เดียวกันท่านผู้ชมคิดดูว่ามันเกิดได้ยังไงว่า
สกุลเงินเนอะ
สกุลเนี่ยทุกคนใช้แบงก์ยูโรเหมือนกันอย่างเงี้ยยอมทิ้ง <coughs> นี่คือยิ่งกว่านี่คือยิ่งกว่าเส้นพรมแดนอย่างนะยอมทิ้งเงินของตนเองแล้วมาใช้เงินสกุลร่วมกันนี่คือการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน
ใช่ ใช่
ของประเทศในยุโรปและทำให้เกิดอะไรครับอำนาจการต่อรองถึงเรียกว่า Eurobloc ขึ้นมาพอเป็น Eurobloc ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างอะไรจากที่อาเซียนพยายามทำที่รวมกลุ่มกันซะเราเป็นเพียงแค่ประเทศเดียวในอาเซียนไปสู้ใครไม่ได้แต่ถ้าเกิดอาเซียนบวกกลุ่ม
อืม
GCC บวกจีน
ใช่
ใหญ่โตมโหฬาร
ใช่แล้วเราอ่ะในขณะที่ติมอร์เลสเต้กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน คือนั่นแปลว่าอะไรคุณผู้ชมนั่นแปลว่าเขาก้าวพ้นประวัติศาสตร์บาดแผลของเขาแล้วนะ
อืม
เพราะว่าเหตุที่ติมอร์ไม่ยอมเข้าสู่อาเซียนก็เพราะว่ายังมีบาดแผลกับอินโดนีเซียอยู่
กับอินโดนีเซีย
คุณผู้ชมคิดดูว่าเนี่ย even ติมอร์กับอินโดนีเซียที่ฆ่ากันจะตายอะตอนเนี้ยเขาก็ตกลงใจที่จะมาอยู่เป็นแบบอาเซียนด้วยกันแล้วเรากับกัมพูชา
อืม
เราจะไปเดินย้อนหลัง ถอยหลังสวนทางกับอินโดนีเซียกับติมอร์เพื่ออะไรคะ
ใช่
โดย กัมพูชาเนี่ยเอาเข้าจริงอะเราไม่ได้มีประวัติศาสตร์บาดแผลต่อกันเลยแม้แต่น้อยนะ
อืม
คือช่วยเอาการถูกล้างสมองจากการหยิบเอาประเด็นชาตินิยมอะมาสร้าง popularity ให้นักการเมืองณเวลานั้นของทั้งสองฝั่งนะคะเอา
อืม อืม อืมอืม
โฆษณาชวนเชื่อนี้ออกจากหัวเราไปก่อน
อืม
ขอให้เรามองไปยังอนาคตข้างหน้าว่า คนกัมพูชาและคนไทยอะ เราคือคนเผ่าเดียวกันคุณผู้ชม
อืม
เราเป็นชาวพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อืม
ผิวเหลืองผมดำตัวเตี้ย
อืม
เราไม่ได้สูงส่งกว่าคนกัมพูชาคนกัมพูชาก็ไม่ได้สูงส่งกว่าเรา
อืม
เราเนี่ยกรีดเลือดออกมาเนี่ยแทบจะแชร์ DNA เดียวกันน่ะ
อืม
เราคือชนพื้นเมืองที่มีสายเลือดร่วมบรรพบุรุษเดียวกันคุณผู้ชม
อืม
ส่วนคนกัมพูชาเขาจะมองว่าเขาเหนือกว่าเราก็ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไปไม่ต้องไปยุ่งกับเขาขอให้เราอ่ะ มีความมั่นคงในตัวเองอ่ะมีความมั่นใจมี
ใช่
self-esteem ของเราและเราไม่ต้องไปหวั่นไหวเรามองแต่ว่าคนไทยกับคนกัมพูชานะเราคือวัฒนธรรมร่วมของอุษาคเนย์
ถูก
เราคือชาวอุษาคเนย์นะคะมีชีวิตอยู่ตรงนี้ส่วนเส้นพรมแดนน่ะมันมาทีหลัง
อืม
ญาติพี่น้องเราทั้งนั้นนะคะข้ามกันไปข้ามกันมาอย่างตัวแขกเองนะพี่เก๋แขกเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมถามว่าแล้วแขกร่วมบรรพบุรุษกับใครแขกก็ร่วมบรรพบุรุษกับข้ามแม่สายเป็นท่าขี้เหล็ก
อืม
เป็นเชียงตุงเป็นเชียงรุ่งเป็น 12ปันนาเป็นคุนหมิง
อืม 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 อืม
ไทยลื้อเผ่าไทยลื้อที่12ปันนาก็คือร่วมเผ่ากับแขกไง
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราลองลบเส้นพรมแดนแล้วเรา คือประเทศชาติยังอยู่นะแต่เราไม่ต้องไปซีเรียสกับเส้นพรมแดน
ว่านั่นอืม
แล้วเราทำให้การเดินทางอ่ะมันเหมือนเราขับรถ
seamless อืม
จากเยอรมันไปสตราสบูร์ก
อืม
อีกหน่อยอ่ะคนอยู่เชียงใหม่คนอยู่เชียงใหม่ลำปางแพร่น่านก็ควรจะขับรถไปจนถึงคุนหมิงได้
ขับรถไปลาวได้คุนหมิงได้ใช่
ไปกินหม่าล่าคุนหมิง
อืม
มาแขวนหม่าล่าร่วมวัฒนธรรมกัน
อืม อืม
คนในภาคคนในอีสานใต้ทั้งหมด
คน ก็ไปกัมพูชาได้
ก็ ทุกวันนี้ก็พูดภาษาเขมรอยู่แล
ถูกหรือแม้แต่ว่าคนที่อยู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สามารถขับไปมาเลเซียได้อะไรกันแบบเนี้ย
้ว แล้วถ้าเราอ่ะ look up to คนยุโรปว่าเขาพูดฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษเราก็ควรจะหันกลับมาดูว่าเก๋มากเลยนะเราพูดเขมรพูดไทยพูดอังกฤษ
อืม
ได้
ใช่
แล้วคนทางใต้ก็พูดภาษามาเลเซียพูดภาษาอินโดนีเซียพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษ
อืม
คือเราก็จะเป็นแบบ multilingual ด้วยธรรมชาติและอีกหน่อยคนภาคเหนืออย่างแขกอย่างเงี้ยเด็กๆอ่ะถ้าตระหนักรู้ว่าอ๋อมันพบุรุษเราอ่ะเชียงรุ่ง12ปันนาคุนหมิงเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ
อืม
คนทางภาคเหนือก็จะสามารถพูดไทยจีนพี่เก๋เดี๋ยวนี้ใน Facebook นะมีคลิปสอนภาษาไทยกับภาษา ไทยลื้อด้วยนะว่าอันเนี้ยไทยลื้อเรียกว่าอะไรแต่คนไทยที่เชียงใหม่เรียกว่าอะไรแล้วมีความคล้ายกันยังไงมีความต่างกันตรงไหน
อืม อืม
บ้านเฮือนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือเราอะทำไมเราไม่อยากจะทำตัวเป็น multilingual
แล้วก็
แล้วมีความเป็นอินเตอร์แล้ว
ใช่เรียกเป็น
borderless
แล้วจะเป็น citizen of the region
ใช
ไม่ใช่เป็น citizen of the country นะ
่ ใช่
คือเราต้องทำตัวของเราเองเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า represent คนในพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกับตอนเนี้ย
อืม
บางทีเนี่ยเขาจะไม่
แล้วมันร่ำรวยพี่เก๋มันร่ำรวย
ใช่ อย่างเช่นว่าคนยุโรปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนยุโรปไม่ได้ว่า
อืม region เนอะ
เป็น region เป็นภูมิภาคเป็นแคว้นเป็นอะไรแบบนี้อ่ะท่านผู้ชมแม้ว่าอย่างเช่นว่าอัลซาสเนี่ยมันก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างเยอรมนีกับฝรั่งเศสมันก็แชร์พฤติกรรมร่วมกันแชร์การผลิต
เป็นแคว้นเป็นภูมิภา ค แล้วอัลซาสเดี๋ยวก็เป็นเยอรมันเดี๋ยวก็เป็นฝรั่งเศสเดี๋ยวก็เป็นฝรั่งเศสเดี๋ยวก็เป็นเยอรมันถูกไหมในอดีตอ่ะก็ลบกันไปลบกันมาลบกันไปลบกันมาอยู่นั่นแหละ
เออใช่ แต่ท้ายที่สุดแชร์วัฒนธรรมร่วมผลิตริสลิงเหมือนกันอย่างเงี้ย
ใช
ก็คือทุกอย่างมันสามารถที่จะแชร์กันได้แล้วก็แบ่งปันความร่ำรวยไปด้วยกันคือตอนนี้มันถึงวันที่ต้องพัฒนาด้านเศรษฐกิจไปด้วยกันคุณไม่ต้องมาแบ่งเรื่องเส้นแบ่งเขตแดนหรอกมันเป็นสิ่งที่มันถูกสมมุติขึ้นมาแล้วก็ทำให้ยุคหนึ่งยุคคอมมิวนิสต์ยุคสงครามเย็นมาจำเป็นแต่ว่ายุคนี้มันไม่ใช่
่ อืม อืม แล้ว การสื่อสารของรัฐบาลนะคะก็ทำได้ดีอยู่แล้วในแง่ของความสุขุมรอบคอบและความพยายามจะอธิบายทำความเข้าใจกับสังคมไทย
อืม
สิ่งที่ นักข่าวอะไปจี้ถามนายกอะค่ะ
อืมอืม
ว่าเพราะนายกอะสนิทกับฮุนเซนนู่นนั่นนี่อะแขกคิดว่าสิ่งที่นายกแพทองธารพยายามจะอธิบายที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวเมื่อเช้านะคะขออนุญาตเป็นวุ้นแปลภาษาของนายกแพทองธาร
เฟียส เออ อืมอืม
คือ นายกแพทองธารพยายามจะอธิบายว่า ความสัมพันธ์ในแง่ของครอบครัวชินวัตรกับฮุนเซน ในฐานะที่เป็นมนุษย์เป็นปัจเจกบุคคลนะเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
อืม อืม
คือต้องแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็นสองชุดก็คือความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อน
อืม interpersonal
เพื่อนปัจเจกบุคคล
อืมอืม
กับความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นตัวแทนหรือผู้นำประเทศมันมีสอง layer อยู่แล้วสอง
ของ ประเทศ สองเลเวลใช่
layer เนี้ยไม่ได้เอามาปะปนกันแต่ว่า enhance ซึ่งกันและกัน
อืม
enhance ซึ่งกันและกันคืออะไรก็คือ เมื่อ รู้จักกันแบบเป็นเพื่อนกันหรือสนิทกันแบบปัจเจกบุคคลหรือแบบเพื่อนพ่อเป็นเพื่อนกันลูกเป็นเพื่อนกันเวลาที่ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นน่ะมันยกหูคุยกันได้
อืม อืม
แต่มันก็ยังมีสองระดับอีกถ้าเป็นเรื่องการค้าเรื่องอะไรที่มันไม่ได้ sensitive แบบเรื่องพรมแดนอ่ะมันก็ยิ่งจะราบรื่น
ใช่
ในการเจรจาแต่พอมันมาเป็นข้อพิพาทเรื่องดินแดนแล้วมีการปลุกปั่นความเป็นชาตินิยมขึ้นกับทั้งสองฝั่งเนี่ย ขอให้มั่นใจเถอะว่า นายกรัฐมนตรีที่ represent ผลของประเทศไทยทั้งประเทศและคนไทยทุกคนน่ะไม่มีวันที่จะประนีประนอม ต่อผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเพียงเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะเราแยกได้ว่าความเป็นเพื่อนก็ส่วนหนึ่ง
อืม อืม อืม
บทบาทในฐานะผู้นำประเทศ
ก็ส่วนหนึ่ง
ก็ส่วนหนึ่งมันแยกออกจากกันแต่ไม่ได้แปลว่ามัน enhance ซึ่งกันและกัน
อย่างน้อยเนี่ยมัน
ในแง่ของ
การพูดคุย
การพูดคุยการเจรจา
อืมเพราะมัน
แล้วนายกก็ไปยกตัวอย่างว่าเป็นเพื่อนกันอยู่เงี้ยแล้วเพื่อนเดินมาบอกว่าเธอเธอฉันขอบ้านเธอได้ไหมมันไม่มีใครให้หรอกต่อให้จะรักกันแค่ไหนก็ไม่มีใครไปยกบ้านให้เพื่อน
อืม ใช่
ขอให้ดังนั้นน่ะขอให้ประชาชนน่ะ เข้าใจ ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวชินวัตรกับครอบครัวของฮุนเซนน่ะมีอยู่จริงไหมจริง
จริงมีอยู่
มัน enhance การทำงานไหมมัน enhance การทำงานแต่มันไม่นำไปสู่การเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนไปแลก
เอ็ด ไปแลกอืม
เพราะเมื่อคุณเป็นผู้นำของประเทศไหนคุณก็ represent ผลประโยชน์ของประเทศนั้นแล้วก็ประชาชนของประเทศนั้นเดี๋ยวเราไปฟังที่นายกพูดกันก็ได้ค่ะ
อืม อ่าลองฟังดูครับ เพลได้ไหมบอก
คืออย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในระดับของผู้นำ ไม่เถียงเลยค่ะว่าเป็นมิตรกัน ซึ่งดิฉันคิดว่า ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะที่เราจะมีเพื่อนอย่างท่านเองข้างๆเนี่ยเป็นเพื่อนท่านหรือเปล่า นะคะ ก็ทุกคนมีเพื่อนได้นะคะแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนทะเลาะกันหรือเพื่อนไม่เข้าใจกันเราปรับความเข้าใจถูกไหมคะ มันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องนู้นนี้เรื่องการค้าอะไรต่างๆเราคุยกันยกหูกันได้ นั่นคือสิ่งที่ทำตลอดไม่ใช่กับแค่กัมพูชาเท่านั้นมาเลก็ทำประเทศเพื่อนบ้านทางอาเซียนทำหลายประเทศมากนะคะที่คุยตรง แต่ถามว่าถ้าเรามีปัญหาจริงๆที่มันรู้สึกเนี่ยว่า เพื่อนวันนี้ทะเลาะกันแต่ว่า ฉันขอบ้านเธอได้ไหม มันไม่มีเพื่อนคนไหนจู่ๆโอ้ได้จ้ะให้บ้านกันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือจะต้องบอกว่า เราเพื่อนก็คือเพื่อนความสัมพันธ์อันดีไหมมีจริงๆและตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเรื่องของความไม่สงบเนี่ย ตัวดิฉันกับท่านนายกก็คุยกันว่าเราจะไม่วันนี้เราจะไม่จะถอยความรุนแรงนะจะไม่ปะทะกันซึ่งก็ท่านก็ให้ความร่วมมือจริงๆนะคะณวันนั้นเสร็จทีนี้เนี่ย หน้างานพอมีเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ระดับเราเองเนี่ยยังไม่ทราบแต่หน้างานทราบแล้วเขาก็จัดการกันในฐานะของหน้างาน นะคะฟังอยู่ไหมคะ ค่ะค่ะก็เนี่ยนะคะบอกว่าต้องจัดการกันอย่างนั้นนะคะก็คือต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่นายกพูดไปนะว่าหน้างานมันอาจจะมีความ
ปะทะกันในระดับผู้ปฏิบัติการ
ปะทะกันใน ผู้ปฏิบัติการนะครับแต่ว่าระดับบนระดับประเทศเนี่ยไม่มีอะไรไปแลกกันแน่นอนและก็ต้องคุยกันว่าเราจะหาทางลงกันยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
พี่เก๋ประเทศทั้งประเทศใครจะเอาไปแลกบ้านหรือเปล่า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มีแถลงการ
ประเทศนะคะไม่ใช่เค้กจะได้เฉือนออกไปเป็นชิ้นๆ
ใช่อ้าวง่ายสุดนะจะได้ไหมว่าเมื่อปีก่อนเนี่ยคุยแต่เรื่องก่อกูดก่อกูดเงียบไปละเนี่ยคุณอย่าเอาเรื่องชาตินิยมหรือเอาเรื่องพรมแดนเนี่ยมาคุยกันแบบนี้เพราะว่าถ้าเรื่องก่อกูดคุยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยป่านนี้ในการพัฒนาทรัพยากรร่วมกันใน อ่าวไทยเนี่ยมันไปไกลกว่านี้ความมั่งคั่งของทั้งสองประเทศก็เกิดแต่นี่เกาะกูดนู่นเกาะกูดนี่ทั้งที่เขาต้องการจะพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติในทะเลร่วมกันอันนี้ก็ไม่ต่างอยู่ดีก็เอาเรื่องชาตินิยมมาอีกแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย บาดหมางกันทั้งที่คนในพื้นที่เนี่ยเขาก็ไปมาหาสู่กันเป็นปกติ
อันนี้คือคนไทยอะค่ะ เพียงเพราะว่าอยากดิสเครดิตรัฐบาลก็เลยไปตกหลุมพราง วาระซ่อนเร้นทางการเมืองของฝ่ายค้านกัมพูชา
อืม
เราขอฉายหนังซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่า เรื่องช่องบกอะไรที่เป็นประเด็นกันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปัญหาการเมืองของภายในกัมพูชาที่ฝ่ายค้านน่ะต้องการล้มฮุนมาเน็ต
อืม
ต้องการที่จะ มี narrative ว่าฮุนมาเน็ตไม่เก่งเท่าฮุนเซน
อืม
ดังนั้นน่ะฝ่ายค้านของเรามีศักยภาพที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนมากกว่าแล้วฝ่ายค้านของกัมพูชาก็สร้างวาทกรรมขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก็คือฮุนมาเน็ตสนิทกับทักษิณเดี๋ยวฮุนมาเน็ตจะไปยกพรมแดนประเทศกัมพูชาให้ประเทศไทยประเทศกัมพูชาจะเสียเอกราชเสียดินแดนให้กับประเทศไทยอันเนี้ย
อืม อืม
ถูกปั่นนะคะ
โดย
โดยฝ่ายค้านที่กัมพูชา
ฝ่ายค้านของกัมพูชา
แล้วในเมืองไทยไปเจอเรื่องเล่าอันนี้ของฝ่ายค้านกัมพูชามันก็เข้าทาง พอมันเข้าทางก็คือทางก็เอามาพูดบ้างว่าอ๋อทักษิณสนิทกับฮุนเซนเดี๋ยวจะไปยกแผ่นดินไทยให้กัมพูชาคุณผู้ชมเห็นอะไรปะเห็นความสอดคล้องกันของเรื่องราวเหล่านี้ไหม
อืม อืม
ทีนี้พอมันมีคนไทยที่สติปัญญาแบบไม่เท่าทัน อเจนดานี้นะคะก็ไปติดกับดักอันนี้ตกหลุมพรางอันนี้มันก็เป็นสบโอกาสให้มือที่สามหรือกลุ่มการเมืองฝ่ายที่สามที่อยากจะล้มรัฐบาลเพื่อไทยอยู่แล้ว
อืม สบโอกาส
สบโอกาสใช้เรื่องนี้นะไปปลุกชาตินิยมในพรมแดนเอาชาวบ้านกันทรลักษณ์อะไรเงี้ยไปร้องเพลงรักชาติอะไรตามแนวชายแดน
อืม
ถามตัวเองดีๆว่าตกเป็นเครื่องมือของการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่หรือเปล่า
อืม
ตัวพี่แขกเองเนี่ยไม่เคยปฏิเสธสถานะนางแบกแต่พี่แขกอะ ไม่ได้รักใครมากกว่ารักตัวเองนะ
อืม
ลองนั่งคิดดูดีๆว่าทุกวันนี้เราจะเอาชัยชนะของพรรคการเมืองที่เรารักเป็นที่ตั้ง หรือเราจะเอาสวัสดิภาพและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของเราเป็นที่ตั้ง
อืม
เกิดสงครามขึ้นน่ะมีใครได้ประโยชน์บ้างไม่มี รวมทั้งประชาชนอย่างเราก็จะพลอยเดือดร้อนไปด้วย
อืม
และ อย่ามาห่วงพี่แขกกับพี่เก๋นะคะ เพราะพี่แขกกับพี่เก๋อะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
อืม
แต่กองเชียร์ พรรคส้มพรรคอะไรที่มาเย้ยวเย้ยวทำสงครามเนี่ยหรือแม้กระทั่งสลิ่มเฟสหนึ่งอะ ช่วยหันหลังกลับไปดูที่อยู่ที่กินเตียงนอนบ้านช่องห้องหอของตัวเองดูเงินในบัญชีดูเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเองว่า ฉันพร้อมที่จะพาประเทศเข้าสู่สภาวะสงครามหรือเปล่า
อืม
เพราะถ้ามันเกิดสงครามที่ ร้อนชายแดนนะคะ
อืม
มันจะกระทบเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั้งหมดแต่คนที่ไม่เดือดร้อนคือคนมีตังค์เราสองคนน่ะนั่งอยู่เนี่ยเรามีตังค์เราไม่เดือดร้อนแต่พวกคุณที่นั่งเชียร์กันอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณเห็นสภาพบ้านช่องห้องหอเงินในบัญชี
อืม อืม
อาหารในตู้เย็นของคุณหรือยังว่าเฮ้ย ซอมซ่อมากอะสภาวะแขกเข้าไปดู โปรไฟล์
พวก
พวกที่ออกมาเย้วอยากมีสงครามอ่ะพี่เก๋
อืม
ซอมซ่อมากซอมซ่อแบบมีเงินในบัญชีถึง3,000หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วมีหน้าอยากกระหายสงครามมาก
อยากจะสงครามอยากถึงขั้นอยากให้สร้างรั้วเออ
เออ
นี่นะฮะสร้างรั้วจะให้ประเทศไทยสร้างรั้วกับกัมพูชาแบ่งมันเลยแบ่งเอาเงินไปทำไมครับสร้างรั้วเนี่ยมันเป็นมันเขาเลิกทำแล้วดูขนาดเบอร์ลินวอลยังล่มสลายมาแล้วไปสร้างรั้วไทยกัมพูชาในดินโคลนตรงนั้นทำไมเอาเงินไปพัฒนาเศรษฐกิจดีกว่า
แล้ว ถ้ามีสงครามอะพี่เก๋ใครจะมีเงินบริจาคเงินให้พรรคการเมือง
และอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเกิดสงครามขึ้น พวกคุณนั่นแหละ อายุเด็กๆพวกนี้โดนจับไปเกณฑ์ทหารกันหมด
แล้วอีพรรคส้มนี่นะคุณผู้ชมเรียกร้องปฏิรูปกองทัพเรียกร้องงบประมาณกระทรวงกลาโหมเรียกร้องยกเลิกเกณฑ์ทหารแต่กระหายสงคราม
อืม อืม
ไม่กลับไปทบทวนตัวเองเหรอคะว่าสองเรื่องนี้มันขัดแย้งกัน
อืม
การปฏิรูปกับกองทัพการลดงบกระทรวงกลาโหม การยกเลิกการเกณฑ์ทหารมันต้องมาพร้อมกับอะไรมันต้องมาพร้อมกับประเทศชาติที่ไม่ไปหาเรื่องรบกับใคร
อืม
มันต้องมาพร้อมกับประเทศชาติที่โอเค หนึ่งประเทศหกเป้าหมายในการเดินทางใช้วีซ่าเดียว
อืม
มันจะต้องเป็นแบบ EU อะค่ะ
อืม
ที่ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจให้ความสำคัญกับความมั่นคงของเศรษฐกิจเหนือความมั่นคงเชิงกองทัพการทหาร
ใช่ ใช่
เราถึงจะมีความชอบธรรมที่จะลด งบประมาณกองทัพหรือทำให้กองทัพมีขนาดเล็กลงและเราถึงจะมีความชอบธรรมในการไปเรียกร้องให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
อืม
อีนางปื้มณัฐกรเทวกุลคะมึงเนี่ย 3-4-5 วันก่อนที่มีการซ้อมทหารเกณฑ์มึงอ่ะบอกว่าอีพรรคเพื่อไทยอีเลวอีชั่วทำไมมึงไม่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารอีก 3-4 วันมีเรื่องกัมพูชามึงอ่ะไปบอกให้รัฐบาลน่ะไปรบกับกัมพูชาอีปลื้มนี่นะคุณผู้ชมเมื่อไหร่คนจะเลิกเคารพนับถือมันช่างเป็นคนที่ไม่อยู่กับล่องกับลอยแล้วหิวแสงอันดับหนึ่งตอนเนี้ย
อืม อืม
พูดอะไรก็ไม่รู้ขอให้ได้ engagement ไปวันๆน่ะ
อืม
desperate มากเหรอจัดรายการแล้วไม่มีคนดูอะ
อืม
แล้วพอๆกับอีพรรคส้มอ่ะ อยากลดขนาดกองทัพแต่อยากทำสงคราม
งงไหม
มันย้อนแย้งอีพวกไบโพล่า
มันย้อนแย้ง เออ ครับอ่ะก็
เอาประมาณนี้นะหอมปากหอมคอเพราะว่า
เอาประมาณนี้หอมมาก
ถ้าจะให้พี่แขกด่าไปเรื่อยๆเนี่ยนะพี่แขกด่าได้ทั้งวันแล้วพี่แขกจะไม่ได้เที่ยวเลย
<laughs> ครับก็อ่ะท่านผู้ชมพอเรามาได้เห็นการที่ประเทศใน EU เขาพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันเนี่ยมันเศรษฐกิจมันนำทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะแล้วก็เอาเรื่อง
ใช่
defense เนี่ยเอาเรื่องของการปกป้องดินแดนเนี่ย ท้ายที่สุดมันทำร่วมกันด้วยนะมันไม่ใช่ว่าแบ่งกองทัพใค่รกองทัพมันอีกนะอันนี้
ใช แล้วมันไม่ต้องทำสงครามแล้วสมัยนี้
ถูก
สงครามรัสเซียยูเครนเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ปูตินต้องการ
อืม
consolidate อำนาจก็เลยต้องยกเอาเรื่องสงครามขึ้นมา
ใช่
อเมริกาจะเลือกตั้งทีก็มีสงครามอ่าวทีอย่างเงี้ยยังไม่ได้บทเรียนกันอีกเหรอ
ส่วนจีนใช่ อืม อืมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเครื่องมือของทั้งฝ่ายค้าน การเมืองของกัมพูชาหรือตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่ปลุกชาตินิยมในประเทศไทยและอย่าตกเป็นเครื่องมือของภาพ AI เห็นภาพ AI ตัดต่อไหมที่เป็นภาพพี่อ้วนก้มหัว
คืออีคนที่เชื่อภาพ AI ก็คือคนที่จะเอาขวดวิกซองมากินตามอินฟลูเหรอ
<laughs>
ข่าวดีนะพี่เก๋เสรีภาพสื่อของเราอะ เป็นที่หนึ่งของอาเซียนอะ
อืม
อย่าไปทำอะไรให้ index ตรงนั้นมันตกลงได้ปะ
อืม
คือพอมีภาพ AI ออกมาเผยแพร่ fake news ไปเรื่อยรัฐบาลก็จะกวาดล้างจับกลุ่มพอรัฐบาลเริ่มกวาดล้างจับกลุ่มอีภาพ
อืม
AI มึงพวกมึงก็จะบอกว่าละเมิดสิทธิเสรีภาพ censorship
เซนเซอร์เซนเซอร์อีก อืม
freedom of speech ไม่มีมันก็จะทำให้ index ของเราตัวนี้ตกลงไปอีก เห็นภาวะวนลูปวงจรอุบาทของประเทศนี้หรือยังว่า
อืม
พวกมึงอ่ะเดินไปข้างหน้าเป็นวงกลมพวกมึงก็เลยไม่มีวันจะก้าวหน้าไปไหนสักทีเพราะว่ามึงเดินเป็นวงกลมอยู่พวกมึงเลิกเดินจงกรมค่ะ
อืม อืมแล้วถามหน่อยว่าตั้งแต่มีรัฐบาลที่มาจากพลเรือนเนี่ยการปิดกั้นสื่อมีไหมถามจริงเมื่อเทียบกับในยุคตั้งแต่
รำคาญ อืม
2557 ที่ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาถ้าพูดกันตรงๆณวันนี้ก็ไม่มีใครถูกเซ็นเซอร์ใครถูกปิดดังนั้น คุณเองก็ต้องมีเขาเรียกว่า media literacy ในการรับรู้ข่าวสารเช่นกันนะครับในเมื่อรัฐบาลปล่อยให้อะไรแบบนี้แล้วเนี่ย
อืมแล้วเอาภาพ
อย่า
AI เป็นฮุนเซนตบหัวพี่อ้วนอย่างเงี้ยแล้วก็โหแชร์กันเป็นบ้าเป็นหลัง
อืม
บางคนก็แชร์โดยความเขลาบางคนก็แชร์โดยความรู้ทั้งรู้แต่ต้องการปั่น
อืม อืม
เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่เราต้องมีภาวะรู้เท่าทันฝ่ายการเมืองหัวก้าวหน้า
อืมครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะท่านผู้ชมครับพวกเรามายุโรปกันเนี่ยที่ว่าพวกเราเนี่ยคุณแขกเนี่ยเขาหิ้วอุปกรณ์มาแบบครบเซตเข้าไปดูในห้องโรงแรมเขานะครับเหมือนอยู่บ้าน